ที่ระลึกค่ะหนึ่งบาทวาระทั่วไปนะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละ สี่บาทอ๋อไม่มีตัวแพง ถ้าเป็นเหรียญแพงคือ ดับเบิลยู เอช โอ เสด็จนิวัตสามรอบ โปรยข้าวอันนะคะ อันนั้นป้านาถจะแยกให้นะคะ จะให้ยี่สิบบาท อันนี้เดี๋ยวป้านาถดูก่อนว่ามีไหมถ้ามีเดี๋ยวป้านาถแยกให้ค่ะ แต่ถ้าวาระปกติทั่วไปแบบนี้นะคะ เหรียญละสี่บาทเนี่ยค่ะ สมเด็จย่าพระเทพโปรยข้าว พระบรม สถาปนานะคะ สมเด็จย่าพระบรมไถนาพระเทพ จบเส เหรียญอะไรอะเหรียญอะไรนะเขาเรียกเหรียญช่อฟ้าเหรียญช่อฟ้าค่ะ แต่เราเรียกกันเขาควายเนาะอาหาร เนี่ยว่าเหรียญนี้ป้านาชอบเป็นพิเศษเลยนะ วันอาหารโลกเนี่ยค่ะในน้ำมีปลาในนามีข้าวเนี่ยป้านาชอบนะคะมีต้นสับปะรดมีต้นข้าวมีปลา มีน้ำมีโหนะคะ อุดมสมบูรณ์เลยอะบ่งบอกถึงนะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยนะคะ เราเราอะอยู่ดีกินดี มีความอุดมสมบูรณ์เห็นไหมประเทศไทยของเราประเทศไทยเรา นะคะ แต่ทุกวันนี้หายไปไหนก็ไม่รู้ ไอ้คำว่าอุดมสมบูรณ์เนี่ยประเทศไทยเนี่ยหายไปหมดละมีแต่อะไรก็ไม่รู้เทคโนโลยีเข้ามา เป็นอะไรที่แบบ เขาทันสมัยขึ้น การการอุดมสมบูรณ์ความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างก็รู้สึกจะ หาได้หาได้ไม่ไม่ง่ายแล้วอะค่ะ ไม่ไม่มีทั่วไป ให้เห็นตาม ที่เราเคยเห็นเนาะจากที่เคย มีข้าวมีปลามีนาก็เป็นอะไรก็บ้านจัดสรรเป็นโรงงานเป็นอะไรก็ไม่รู้เนาะ